เราเริ่มต้นด้วยความหวานของคู่หมากปริญและคิมเบอรี่ค่ะ ล่าสุดเนี่ยหมากปริญออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าเขามีคุยเรื่องแต่งงานกับคิมเบอรี่อยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีการลงรายละเอียดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าคลิปหวานๆที่ออกมาล่าสุดเนี่ยไม่ใช่คลิปพรีเวดดิ้งนะ ไปดูรายละเอียดกันค่ะ ออกงานอีเวนต์ทางการในรอบ 3 เดือนค่ะ ต้องให้สัมภาษณ์แบบตั้งโต๊ะนะคะ ก็ตอบรับวิถี New Normal ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญก็รู้สึกเขินและดีใจที่ได้ทำงาน แล้วก็อัปเดตเรื่องคลิปหวานกับแฟนสาวคิมเบอรี่แอนเทียมสิรินะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยแฟนๆก็แซวว่าหูยเป็นคลิปวิดีโอพรีเวดดิ้งนะคะ นี่ภาพนี้เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นคลิปที่ถ่ายกันเล่นๆกับเพื่อน แล้วก็นำมาตัดต่อ พร้อมตอบแบบติดตลกนะคะ ว่าถ้าจะเป็นพรีเวดดิ้งจริงๆ จะต้องทำดีกว่านี้ค่ะ และยอมรับว่าช่วงนี้มีโอกาสพูดคุยรายละเอียดเรื่องการแต่งงานกับคิมเบอรี่มากขึ้น คิดเรื่องแต่งงานทุกวัน และคนนี้แหละที่จะแต่งงานด้วยนะคะ ก็ขอเวลาทำงานเก็บเงินก่อนละกันนะ ดีใจที่มีแฟนคลับต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ โดยเฉพาะที่ประเทศจีนนะคะคุณผู้ชม และก็มีอีกหลากหลายประเทศเลย หลังจากที่ละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีออกอากาศไป ในละครเนี่ยก็จะมีฉากแบบต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นนะคุณผู้ชม เยอะมากจริงๆ ก็ทำตาม character นะคะ แต่ก่อนที่จะแสดงเนี่ยผู้จัดละครอย่างพี่แอนทองประสมเนี่ยก็บอกแล้วว่าให้ไปฟิตหุ่นก่อน ส่วนเรื่องนี้เนี่ยหมากปริญเขาแสดงได้ดีนะ เขาบอกว่าได้ใจแฟนๆไปเลยนะคะ เต็มๆ บางส่วนถึงขั้นโพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ว่าหมากไม่ควรมีคนเดียวบนโลกแบบนี้นะคะ แต่เจ้าตัวก็ไม่ทราบเรื่องนี้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นทวิตเตอร์นั่นเองค่ะ
อันนั้นไม่มีอะไรเลยครับตอนอันนั้นคือคลิปที่เราตัดเล่นๆพอดีว่ามีเพื่อนเนี่ยค่อนข้างเป็นตากล้อง ทำงานเป็นตากล้องไงทำไปด้วยแล้วก็ไปเดินเล่นถ่ายเล่นกันเท่านั้นเองผมว่าของจริงน่าจะดีกว่านี้นะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มองเป็นแบบนั้นเลยเราแค่แบบเราชอบไงตัด MV เล่นๆอะไรเงี้ยเราก็ทำมาตั้งนานแล้วแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีออกมาเรื่อยๆครับผมก็คิดนะครับว่ามันต้องดีกว่านี้ มันต้องสวยกว่านี้นี่สร้างมาตรฐานให้ตัวเองเกินไป <laughs> ยากแล้วเนี่ย มันใกล้หรือยังหรอก็คิดทุกวันเลยครับก็คิดอย่างนั่นแหละ <laughs> คิดทุกวันเลยครับว่าเอ๊ยยังไงดียังไงดีเมื่อไหร่ดีนะบางทีเราก็ปรึกษากันบ้างครับคุยกันเยอะคุยกันเยอะแล้วครับคุยกัน ใจเย็น <laughs> ใจเย็นก็นั่นแหละครับก็คุยกันไปเรื่อยๆผมรอรับ อีเวนต์เก็บเงินก่อนครับผมให้มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยฮะ ก็คนนี้แหละ
หมากปริญก็ยังเปิดเผยอีกนะคะว่าละครที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็ทำเอาคิมเบอรี่เนี่ยงอนไปเหมือนกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าละครเรื่องนี้มีฉากเลิฟซีนเยอะมาก แต่ไม่ถึงขั้นต้องขออนุญาตเล่นฉากเลิฟซีนในละครเรื่องต่อไปค่ะ เพราะว่าฝ่ายหญิงก็เข้าใจนะคะว่าเป็นเรื่องงานเข้าใจแต่ของอนนิดนึงค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ